สวัสดีครับ กลับมาพบกับพาบัว Channel อีกแล้วนะครับ Channel ที่จะพาทุกคนไปช็อปชิมชิลนะครับ หลังจากที่น้องเอ็มหายหน้าหายตาไปนานนะครับ แล้วก็ปีนี้เนี่ยเป็นคลิปแรกเลยของปีใหม่นะครับ ยังไงก็ Happy New Year ทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุข แล้วก็ขอให้อยู่กับช่องพาบัว Channel ไปนานๆนะครับผม ส่วนวันนี้น้องเอ็มก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆอีกแล้วนะครับ ที่จะเข้ามารีวิวให้กับเพื่อนๆที่ได้รับชมกันนะครับ วันนี้เนี่ยก็จะมารีวิว Apple Watch Series 6 ที่น้องเอ็มเพิ่งได้มานะครับ แล้วก็ได้ใช้งานจริง 1 เดือนนะครับว่าจะมารีวิวว่ามันดียังไง ควรซื้อดีไหม น่าซื้อหรือเปล่าเดี๋ยวยังไงเราไปดูกันเลยนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่น้องเอ็มนะครับได้ซื้อเจ้า Apple Watch Series 6 ตัวนี้มานะครับ หลังจากใช้งานจริงก็ใช้เวลาประมาณ 1 เดือนแล้วนะครับ ก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างเบา รุ่นนี้ที่น้องเอ็มใช้อยู่ก็จะเป็น 40 mm นะครับ ก็เป็นหน้าปัดขนาดเล็กนะครับ แล้วก็สีนี้จะเป็นสีใหม่ด้วยเป็นสี Navy Blue นะครับ จะเป็นสีน้ำเงินของปี 2020 นี้เลยนะครับ แล้วก็ชิ้นนี้เนี่ยคือชอบตรงที่ว่าหน้าปัดของเขานะครับ สามารถเปลี่ยนได้หลายแบบนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยหน้าจอเขาจะเป็นแบบ always display นะครับ ก็คือหน้าจอของเขาก็คือจะมีการแสดงผลอยู่ตลอดเวลานะครับ แล้วก็คือตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะสวยมากๆ แล้วก็หน้าจอครับเหมาะกับมือของน้องเอ็มมากๆเลยนะครับผม หลังจากที่เราได้ไปรู้จากฟีเจอร์หลักๆของ Apple Watch Series 6 กันแล้วนะครับ เราก็จะมาสรุปข้อดีข้อเสียของเจ้า Apple Watch Series 6 กันนะครับว่าควรที่จะซื้อหรือเปล่าหรือว่ายังก่อนนะครับ ก็หลักๆเลยนะครับ ข้อดีของเขาเนี่ยสีค่อนข้างที่จะมีให้เลือกเยอะนะครับ แล้วก็สายค่อนข้างเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็น Sport Band นะครับ หรือว่า Solo Loop นะครับ หรือว่าสายอื่นๆอีกมากมายนะครับ แล้วก็สีของปีนี้เนี่ยมีให้เลือกเยอะด้วย ไม่ว่าจะเป็นสีแดงที่เป็น Red Product นะครับ หรือว่าสี Navy Blue อย่างที่น้องเอ็มถืออยู่นี้นะครับ ส่วนข้อเสียน้องเอ็มมองว่าตัวที่เป็นการวัดแบบคลื่นหัวใจ หรือว่าคลื่นไฟฟ้าที่เป็น ECG นะครับ ในประเทศไทยยังไม่สามารถที่จะรองรับก็คือว่าตอนนี้เนี่ยไม่สามารถใช้งานได้ในประเทศไทยนะครับ ส่วนเพื่อนๆที่คิดว่าฟีเจอร์พวกนี้เนี่ยอาจจะยังไม่สำคัญมากนะครับ อาจจะซื้อเป็นรุ่น SE ที่budget ถูกกว่า แล้วก็คุ้มค่ากว่า น้องเอ็มมองว่ามันน่าจะเหมาะกว่านะครับผมสำหรับใครที่ติดตามรับชมน้องเอ็มนะครับ โดยการกด Subscribe แล้วก็กดติดตามนะครับ วันนี้เนี่ยน้องเอ็มมีของมาแจกให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ เป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆของปีใหม่นะครับ ก็จะส่งผู้โชคดีนะครับในวันที่ 15 มกราคมนี้นะครับ ใครที่ได้รับไปเนี่ยน้องเอ็มจะจัดส่งให้ถึงที่บ้านเลย ก็จะเป็นเจ้าตัวนี้เลย เทียนหอมเมซองเดบองปารีสนะครับ ซึ่งเป็นเทียนหอมออร์แกนิก 100%นะครับ ผลิตจากไขถั่วเหลืองนะครับ ก็คือว่ากลิ่นก็จะเป็นกลิ่นอโรมาหอมสดชื่นนะครับสำหรับวันนี้น้องเอ็มต้องลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย